จ้ะ
ตั้งให้เรียนสองโต๊ะตั้งให้เรียนสองโต๊ะตั้งให้เรียนสองโต๊ะ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอ้าแต่เบิดจอ
ระเบิด ตามความฝันพี่ป
ไม่ไม่เอานี่ปัก
ู
จ้ะ
ตรงนี้เป็นภูมิอะไรครับผม
ตรงนี้เป็นของไอ้ตายายที่เรียกว่าต้น ต้นค้อเนาะ
ภูมิต้นคอเนาะ
ครับ
จ้ะตั้งแต่สมัยตายายเนาะ
ศาลต้นคอ ศาลตายายต้นคอ
จ้ะ
ตายายให้โชคแม่นใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ตายายให้ แต่ดวงเนาะ
ให้
ดวงใครดวง
อืม
เคยให้ถูกมากี่งวดนะครับ ตายายเนี่ย
ตายายให้ถูกนะ
ทำไมเปิดไม่ได้เปิด
ทางนี้เนาะ
เอาให้ไหม้ๆไปเลยครับผมจุดให้ไหม้ไปเลย
ไหนที่ว่าอันนั้น ไหนแต่ร้อยซ้ำ
ไม่
อ่าจุดให้ไหม้ไปเลยเด้อ
ไม่
มาข้าวต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมวันนี้จะได้มี
เดี๋ยวเราจะจุดธูป
เนาะ ต่อตายายเนาะจ้ะ
ขอ ขอก่อนเนาะก่อนที่จะถามเรื่องความฝันเนาะ
อืม ครับ
จ้ะ ๆ
มีที่ปักไหม
ตรงนี้
อยู่ไหม
โอเค
เอาอยู่
อันนี้เอาเอาข้าวต้มนี้ไปปัก
นี่เอาข้าวต้มให้คุณยายหน่อย
โอเค
อืม
อืม
น้ำเอาน้ำ
ถวายเลยถวายเลย
อืมถวายเลย
เอาไหม
อ๋อข้าวต้มให้ยายเด้อ
โอ๊ย ต้องเตะ
ปักเลยครับ ปักตรงกลางเลย
ต้องเตะนะ
นั่นแหละ
ให้ตายายเตะนะ
อืม
ไม่ค่ะ จ้ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาเล่า
เดี๋ยวนั่งนั่ง
จ้ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
เนาะ
นั่งก่อนดีกว่า
นั่งเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ แล้วที่ฝันเนาะฝันต่อ
ครับ
ต่องวด
ครับ
อ่า
ครับ
ฝันว่า ตอนคือฝันว่าเห็นให้ไปบ้าน เป็นบ้านของน้า ก็ให้ไปบ้านน้า แต่บ้าน 2 ชั้น
อืม
เป็นบ้าน 2 ชั้น แต่ว่า บ้าน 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 2 ชั้นเป็นบ้านไม้ ให้ขึ้นไปข้างบน
อืม ครับ
พอขึ้นไปข้างบนนี้ บอกยังขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปก็ไปเห็น เห็นจอมปลวก แล้วเห็นเศียรพระพุทธรูป
อืม
องค์ใหญ่ นอนเกย เกยบนจอมปลวกนี่แหละ เลยถาม อ้าว ทำไม ทำไมน้ามีแต่ ทำไมแบบเห็นจอมปลวกเนาะ ทำไมบ้านไม่มีอะไรเลย
ครับ
ขึ้นไปข้างบนชั้น 2
อืมครับ
แต่แค่บ้านน้าจริง ๆ แล้วมัน มันเป็นบ้านปูนนะ ไม่ใช่บ้านไม้
อืม
แต่ขึ้นไปเป็นบ้านไม้ บ้าน 2 ชั้น
ในความฝันเนาะ
จ้ะ ในความฝันจ้ะ นี่ก็เลยว่า เอ๊ะ แต่ แต่เศียรพระองค์ใหญ่เนี่ยเป็นพระสีเงิน สวยมากเลย งาม
อืมส่วนมากจะเป็นพระสีทองเนาะ
จ้ะ แต่งาม
แต่ที่ฝันเป็นพระสีเงิน
จ้ะ งามมากเลย
อืม
องค์ใหญ่มาก อยู่บนกับจอมปลวกเลย จอมปลวกก็อยู่ เลยเอามือไป ไปเปิดดูเนาะ จอมปลวกก็ใหญ่ ใหญ่มากเลย
อืม
ใหญ่
จอมปลวกนี่บนอยู่บนชั้นสองบ้านเลยบอก
จ้ะ อยู่บนบ้านเลยใช่
ชั้นสองของบ้านอื
เป็นบ้านไม้ แต่บ้านบ้าน บ้านไม้ของนั้นกับบ้านเลขที่เขามันหนึ่งสาม
ครับ
ใช่จ้ะแต่จอมปลวกก็ใหญ่แล้วก็พระเศียรพระจะเป็นองค์องค์ใหญ่มาก แต่เป็นสีเงินใหญ่ ใหญ่ก็เกยอยู่ เกยอยู่ข้างบนเลย
ก็อยู่บนจอมปลวก
จ้ะเกยอยู่ข้างบนแล้วค่ะเอ้าทำไมบ้านน้าเป็นเป็นไม้อะทำไมไม่เป็นปูนเนาะ
อืม
มันต้องเป็นปูนเนาะบ้านแบบ
อืม
เหมือนบ้านที่เขาอยู่ในกรุงเทพเนาะแต่นี่เป็นบ้านเก่า เป็นบ้านเก่า
อืม
อืม
แต่ที่ผ่านมานี่แหละใช่จ้ะ
งวดนี้ฝันได้อะไรบ้าง
นี่เนี่ยที่เราต่อนี่แหละต่องวดมาก็
อ๋อ
อ๋อต่อ
ฝัน
ฝัน
งวดเลย
ต่อเลย
ฝันต่องวด
อ๋อ ฝันต่อ
ก่อน
จ้า
งวดเลย
ก่อนหน้านี้งวดงวดก่อนหน้านี้เคยเคยฝันได้ไหมครับ
งวดที่ฝันฝันได้ แต่ว่าเหมือนว่าได้แต่เรามันแต้มเดียวอะ
อืม
อืม
งวดที่แล้วเจ๊
ตายายก็บอกว่าจะซื้อให้ซื้อขึ้นซื้อลง แต่ของเราคือตรงก็ตรงไปเลย
งวดงวดที่แล้วเจ๊ก็ไปเลยสามเก้าหนึ่งเนาะสามเก้าหนึ่งถ้าเก้าเป็น
อืม
ใช
หกมันก็ได้อยู่แล้ว
่ นั่นแหละ ก็บอกว่าเก้ากับหนึ่งเก้ากับหกตัว
อืม
อืมงวดที่แล้วเนี่ยเลยมาตามต่อเจ๊ก็งวด
เดียวกันใช่
อืม
ที่แล้วเจ๊ฝันว่า
เห็น
เห็นวัวสามตัว
วัวสามตัวใช่
แล้วก็
มันนอนหงายเนาะหงาย
นอนหงายอะไร
อืม
ใช่
แล้วก็ตีเป็นสามเก้าหนึ่งเนาะ
ใช่ บอกว่าเก้ากับหนึ่งอะเก้าเก้ากับหกอะตัวเดียวกัน
ถ้าตัด เก้ากับหกตัวเดียวกันมันก็เท่ากับถ้าใครตัดเล่นจับเล่นก็ได้เนาะ
ใช่ อืมแล้วงวดงวดนี้ก็บอกว่า พระเนาะเศียรพระเนาะก็เป็นห้าไงเนาะเป็นของสูงก็อยู่สูงเนาะก็เก้า
ครับ
อืม
แปลว่าน่าจะมีเก้าห้าห้าเก้านี่แหละ
อืมตี
นั่นแหละ
ตีเป็นห้าเก้า
งวดนี้คือตีได้อย่างงี้
ใช่จ้ะ
อืม
ห้าเก้าเก้าห้า
จ้ะ
อืม
เพราะบ้านเนาะบ้านอยู่ข้างบนแล้วก็สูงเนาะเป็นพระก็ต้องสูงเนาะเศียรพระ
อืม
ครับ
ก็ต้องสูงหัวก็ห้าละคิดอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ครับบ้านเลขที่ก็
ครับ
หนึ่งสามจ้ะ
หนึ่งสาม ถ้าตีตามนี้ก็ตีได้ ตีแบบนี้เนาะหรือ FC ตีเป็นตัวไหน
ต้นอ่า
อืม
ที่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 เจ๊เล่ามาก็ตีตามฝันตามบ้านเลขที่
จ้ะที่ตามฝันใช่เนาะจ้ะ
เอ่อตามที่ว่าเห็นพระเห็น
อืม
บ้านเลข
จ้ะ
จอมปลวก
ที่อะไรนะครับ
บ้านเลขที่สิบสาม
หนึ่งสามสิบ
บ้านที่
บ้านเลข
สาม
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
สาม
สาม
มันหนึ่งทับสามอย่างเงี้ยจ้ะ
สาม
อืม
มันเป็นร้าน
ครับ
อืม
จ้ะ
เอาเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวได้เรียงความฝันก่อนเนาะ
ครับ
อืม
จ้ะ
ฝันว่าจอมปลวก ใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
เสียนพระอยู่ในบนจอมปลวก อยู่บนบ้าน
จ้ะ อยู่บนบ้าน
ชั้นสอง
จ้ะ
เราจะตียังไง จอมปลวกก็ตีเป็นแปด เสียนพระตีเป็นอะไรนะครับ
มันตีเป็นเก้านะ
ตีเป็นเก้าเนาะ
จ้ะตีเป็นห้าก็ได้
อ่า เป็นห้าก็ได้
ใช่
เป็นเสียนพระเออเสียนพระตีเป็นห้าห้ากับเก้าปลวกตีเป็นแปด ที่ตามเคยตีเนาะ
อืม
จอมปลวก
จ้ะ
ชั้นสองล่ะ
เป็นสอง
อยู่บนชั้นสองนะ
ชั้นสอง
พอพอขึ้นไปข้างบนบอกขึ้นไปข้าง
อยู่ชั้นสอง
เออ
บน
จะมีสองไหม
จะมีสองไหม
อ่า
น่ะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
เป็นเป็นเลขตัวบนหรือเปล่า
เออ
อ่า
ครับ หรือว่าจะเป็นบนเนาะ
เลขสูงไหมเลข
เออบนเป็นเป็น
เอาเอาหรือว่าจะเป็นบนเนาะ
หรือว่าจะเป็นบน
บน
เออหรือว่าเป็นข้างบน
บน
หรือว่า
ตัวบนเนาะไม่ใช่ตัวล่าง
เออ
จ้ะ
อ่า FC ฟังความ
ก็
อืม
ฝันแล้วก็ตีไปด้วยแล้วกันเนาะ
อืมเพราะขึ้นบนเนาะ
อ่า
ใช
อาจ่จะขึ้นหนึ่งแต้มก็ได้เนาะที่ตีมาเนาะ
เพราะว่าเสียนพระอยู่ในจอมปลวกใช่ไหมครับ
อืม
ตามความฝัน
ใช่ใช่
เอาอะไรดี
อืม
แต่
แปด
นี่
แต่คนฝันนี่
แปด
แปด
บอกว่า
ห้าเก้า
ความฝัน
บอกว่า
อ่า
ใช่ไหม
ห้าเก้า
ห้า
ค่ะ
ปีห้าเก้า
เก้า
เออ
แล้วก็บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
เออ
เออ
หนึ่งสาม
ตีบ้านเลขที่หนึ่งสาม
แปดห้าเก้าเพราะว่า
13
ถ้าถ้าสามตัวก็แปดห้าเก้าก็
เสียนเสียนอยู่ในจอมไอ้จอมปลวก
อืม
ก็ได้เนาะ
อืม
ครับ
แปดห้าเก้า
1 ใช่
อืม
แปดห้าเก้ากับหนึ่งสามเนาะ
อืม
แปดห้าเก้ากับ
เอาประ
แปดแปดห้า
หนึ่งสาม
ครับ
เก้ากับหนึ่งสามแล้วกันเนาะ
ครับ
อา
อืมเพราะว่าตีมาบางที FC เห็นแล้วก็ ตีแบบไหนก็ได้ที่
เอาเขียนหน่อย มีมีไหม
เขียนหน่อยน้องลาเพชรแปดหาเก่ากับหนึ่งสาม
มีไหม
ใช่
เออ
ก็เสียงค่ะ
แล้วแล้ว
เสียนพระ
อันเดียว
เอ่อที่ที่ศาลนะครับ มีมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างครับเคย
เขียนหน่อยนี่ ที่ศาล
เขียนไหนละ
ศาลตรงนี้นะครับ
เขียนไหน
เว ถ้าฝันจะฝันฝัน
เขียนอะไรนี่อันนี้ก็ได้ตรงๆกันนะ
อ๋อฝันเกี่ยวกับศาล
ใช่ ๆ บางทีก็เหมือนแบบอยู่
เขียน
ๆ ไปก็เหมือนกับ
ตรงตรง
เหมือนได้ยินอะไรแบบเหมือนให้เราซื้อ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
ไปกระซิบ
ใช่ แต่ แต่ บ บาง บาง แต่เราต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะ
อืมครับ
ใช่ แต้มเดียว จะให้แต้มเดียว จะไม่ให้ตรงเลย จะให้แต้มเดียว แล้วเราก็ต้องไปซื้อขึ้นลง
อืม
เหมือน 72 ก็คือมา จ 3773 ไหมวันนั้นน่ะ 72 นะ มาเลย 7 37 เลขไม่ห่าง
ไม่หาแบบ
อ่ะ เขียน
แบบเมื่อกี้ฝันว่าได้ขึ้น มันอาจจะ
เขียน
เขียนเลย
ขึ้นลงแต้มก็ได้นะเจ๊เนาะ
เลยแปดห้าแปดห้าเก้า
ใช่
เอา
แล้วแต่เราไอ้นี่เนาะ
เอาสวยไม่สวยก็
หนังสือก็งามงามงาม
หนึ่งสาม
รู้รู้รู้ว่าเป็นแปดแล้วแหละเอา
อ่าแปดแปดห้า
อืม
พอแล้วไม่ต้อง
เก้า
หนึ่งสามก็หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะ
ไปซ้ำ แล้วก็หนึ่งสาม
ใช
ถ้า
่
ขึ้นแต้มลงแต้มใช่ไหมครับ
อืม
อืมมันเลยเขียนแต่หนึ่งสามว่าจะแฟนหลายเดี๋ยวเขาว่า
โอเคแค่นั้นแหละ
เลขห้าสวยๆหน่อยเลขห้าน่ะ
อ๋อก็
อ่ารู้ว่าจะพ่อเป็นตัวเลข
มีเซียนเซียนแค่อันเดียวก็ 1 ก็ได้เนาะเออ
ครับเสียนหนึ่ง
เอาเอา
เออ
951 อะไรก็ได้ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ
ครับ
15
อ่า
อยู่ในนี้นะเนาะ
ใช่ ไม่ไปไหนเลยจอมปลวกก็
ตีความฝันเอา
9 แล้ว ไม่แน่นะ
ความฝันเจ๊ปู
เจ๊ปู
เขียนหน่อย
เดี๋ยว
เจ๊ปู
เจ๊ปู เดี๋ยวรอเลขทูบอีกตัวหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรอถูก
ถ้าถ้าเขียน
เขียนนะเขียนเจ๊ปูเลย
เจ๊ปรู
เขียนเจ๊ปูท้ายๆ
ความ
ตอนนี้เจ๊
ข้างล่าง
ฝันเจ๊
ปูจุด
ก็ได้นะ
ปู
ธูปเสียงไทายไว้ให้เรา
เชียงค่ะ
อืม
ด้วยนะครับ ที่ศาลศาศาลนี้เป็นศาลปู่ย่าหรือว่าศาล
อืม ศาล ศาลตา
อ๋อศาลตาเป็นศาลที่อยู่หลังบ้านเนาะ
จ้ะ จ้ะ อยู่นานแล้ว
อืมอยู่นานแล้วอ่ะเจ๊ปู
ฝัน
เอาคือว่ามีตัวเลขเลย
อ้าว
ใช่ไหม?
ได้ไหมได้ไหมนี่ จะมีตัวเลขไหมนี่
หันหันไม่ถูกหันไม่ถูก
อ่านถูกไหม?
หันไม่ถูก
ถูกไหม
จริงนะ
ไม่มีตัวเลข
หันไม่ถูก
แล้วแต่จะขอ ขอหน่อย
หันอีกข้างหนึ่งหันอีกด้านหนึ่ง
ตอนตอนที่แรกก็หันไม่
นี
โอ้
หันอีกด้านหนึ่ง
่
หันด้านหันด้าน
นี
นั่น
หน้าออก่มา
เออ
อ่าตอนแรกตอนแรกหก
เฮ้ยไม่ใช่หกศูนย์แล้วบอลน่ะ
นะ
จ๋า
ตอนแรกหก
เลขชัดไหมโอ้ชัดแจ๋วเลยน่ะนะ
อ่ะตัวไหน
เออ
จะบายเชงเลยบ่
แต่ว่าเชง
หกอะไรแล้วน่ะนะ
หกศูนย์
เลย
หกศูนย์หรือหกเก้า
เดี๋ยวก็รู้รอดูสัก
รอรอลุ้นเนาะ
แป๊บหนึ่ง
อืม
จาก 9 จาก 6 ตัวเดียวกัน
เลขทูบ
เก้าหกตัวที่กัน
เขียนเขียนเลขทูบ
เจ๊ปู หาเลขถูกเจ๊ปูมาแล้วครับงวดที่แล้วว่าได้สามโต้เนาะ
หมดแล้วมันได้สามตัวเลยเด้
ครับผม
แปดสี่สาม
ครับ
งวดนี้
งวดนี้มาแล้วเลขถูกเจ๊ปูเฮ้ยเฮ้ย
ยังนี่ ซูมซูมซูมก่อน
หืม
ตัวไต่คือหาย มันแตกโบะเลย
เอา เอา
มันแตกโบะ
ก็แตกหลุดออกก่อนน่ะ
แปลกได้จังไงน่ะแปลกพี่น้อง
มันแตก
ตอนแรก หกศูนย์แปดได้ไปน้อง
เอาเอา ทีแรกเป็นหกศูนย์แปดเนาะ
อืม
ไม่นี่เลขแปดหลุดหาย
มันแตก
เลขแตกครับ
แตกหลุด
เอา
โอ้เพิ่นตัดให้เล่นสองตัว
เพิ่นตัดให้แค่นี้บ่
ต้องการเรียนสองตัว
เออ
แมนแมน
ต้องการให้เรียนสองตัว
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอา
แตกแล้วเหรอ
แต่เบิด
ระเบิด
แตก เบิดแล้ว
ก็
ทูบระเบิด
ระเบิดทูบระเบิดเลยนะครับ
ทูบระเบิดเลยโอ้ย
ทูบระเบิดอะดิ
ตายตายตาย เอา
เก็บไทยว่าท่านพี่น้อง
อุ้ยบ่เคยพ่อ
เอาแสดงว่า
เกือบตายว่าท่าน
เนาะ
สมที่ว่าเพิ่นเฮียนเนาะนี่
มันเหียนหมองนี้มันเหีย
แหงอยู่เด้อนี่
เออ
นอีหลีเลยเพิ่นบ่
อ๋อเฮียน
โอ้ย มามาขนาดถูกความปั๊บเลยเด้
อ๋อ
เจ้
ฮะ
จุดถูกปุ๊บ
เพิ่นบอกว่าหมอง
อันนี้แตกเบิดเลยเพิ่นมา
ความ
เพิ่นบอกว่าหมองนี้มันเหียนแห้งเพิ่นว่า
ให้บ่ฮะ อ๋อเฮียนเนาะ
เพิ่นให้อยู่แต่ว่าเพิ่นให้เบิ่งบ่โดน
แม่นเพิ่นให้เบิ่งบ่โดนเพิ่นเผาเพิ่นเผาสละ
เป็นให้คนอื่นเห็นนำ
เบิ่งเราเฝ้านั่น
ออก
อืม
นี่
เอาสรุปก็คือหกศูนย์แปดเอาเขียน
เอา
แตกโพะเลย
หกศูนย์แปดแต่ว่าทูบนี่แตกหัก
เขียน
ทูบแตกหัก
เบิดเลย
เขียนทั้งเลขความฝัน
ครับผมนั่น
เอ
เขียนทั้ง
อ่า
เลขทูป
อ
อ่ะ
ที่เจ๊ปูจุด
สมสุว่าเพิ่นมาเฮียนดีเนาะ
โอ้เพิ่นว่าเหียนอีหลีเหียนเหียนเหียนแห้ง
ไปมาหันตัวหนึ่ง
อืมอืม
เหียนแห้ง
ถูก
ของเจปู
เจ๊ปูคนฝันแม่น
เจปูคนฝันแม่น เพิ่นบอกว่าเลขถูกเพิ่นงวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่าเขาสามโต้เลย
แมน
เลขถูกเพิ่นเขาสามโต้เลย แต่ว่างวดนี้เฮามาตามเลขถูกเพิ่นคือเก่าเนาะ
สุดเลย
ครับ
เลขเจปูคนฝันแม่นห้าแปดเก้าหนึ่งสาม
เลขถูกเพิ่นก็ให้ หก ศูนย์
แปด
เลขทูบหกศูนย์แปดเนาะ
แปด หก ศูนย์แปด
เลขฝันนี่
แต่ว่าเลขฝันเพิ่นได้แปดห้าเก้าแล้วก็สิบสาม
ครับ
หนึ่งสาม
อ่ะ
เลขถูกสิปฏิหารย์คืองวดที่แล้วบ่
เป็น อืม
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลุ้นกันเนาะ
ครับ
ในงวดประจำวันที่
อืม
16 ธันวาคมนะครับ
ตัวเลขความฝันของเจ๊ปูแปดห้าเก้ากับหนึ่งสามส่วนเลขทูบได้หกศูนย์แปดเลขทูบแตก
อืม
สวย
ออกเลยนะ
ลูกแตก
อืม
ที่แรกมันออกมาหกศูนย์แปด
อ่า
แปดหายก่อน
เลขแปดนี่ก็แปดกระเด็นออกมาเลย
เนี่ย
กระเด็นหลุด พออีกสักพักหนึ่งหกศูนย์นี่แตก
อืม
ก็ได้เลย
ออกมาเลย
อ่า
แตกล้มมาเลย
แตกโพะเลย
แตกพวก
เหียนจริงๆเนาะ
ไม่เหมือนกัน
เหียนเนาะ
จำได้ไหมสองสองหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
ออกงวดหลังนะ
อืม
คว่ำเลย
ความหน้าแต่ไม่แตกเนาะ ตอนนั้นได้สองสองหนึ่งเพราะเห็นสองสองหนึ่งคว่ำปั๊บเลย
ค่ะ คว่ำ หมุนคว่ำเลยเนาะ
หมุนคว่ำอย่างเดียวเลย
แต่ตัวนี้แตกใช่ไหม
ตอนนี้แตก
อันนี้แตก
จัดหนักเลยเนาะ
ตอนนั้น ตอนนั้นสองสองหนึ่งแล้ว
จัดหนักเลย
แล้วหมุนหนีแล้วคว่ำนะสองสองหนึ่ง
หกศูนย์แปดหกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดครับ
เจปู
โอเคครับอ่าขอบคุณเจ๊ปูมากครับผม
จ้าจ้า
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจปูครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ